ครับพี่น้องครับมาดูสถานการณ์น้ำนะครับ ตอนนี้อยู่หน้าสามเพชรนะครับ บริเวณสะพานพะเนียงแล้นนะครับ โอ้โห บรรยากาศเดี๋ยวมาดูบรรยากาศกันครับ นี่ครับ น้ำนะครับ ใกล้จะล้นสะพานแล้วนะครับใกล้จะล้นท้องสะพานแล้วครับ โอ้โห ดูครับ นี่ครับ โอ้โห มาเยอะจริงๆครับ มาเยอะมากครับ โอ้โห ดูครับ มีโอกาสครับ น้ำประปานะครับ เสาน้ำประปาจะหักแล้วครับ โอ้โห ตอนนี้ฝนก็ยังมาเรื่อยๆนะครับ ฝนก็ยังมาเรื่อยๆครับ ดูฝั่งนี้ดู อู้ปีนี้น้ำเยอะจริงครับ วันนี้ บรรยากาศครับ โอ้โหโกมีงัวก็ผ่านมาแล้วครับโกมีงัวสถานการณ์น้ำครับตอนนี้ โอ้ปีนี้หนักเอาการครับ เป็นได้ม่านบอม่านบอ <laughs> วันนี้ขึ้นเถอะโอ้โหดก็รอบ่ฮันเนาะแม่นบ่มาไล่ก็รอบ่ฮันนี่เนาะมันตกบ่เสาเด้โอ้
มาอีกเลย
เออเครื่องของไปเครื่องของไป
มาว่างก็โดน
เห็นบ่อ๋อบ่ยอมเสาเลยครับเอาครับตอนนี้ครับ ดูครับ น้ำโอ้น้ำมาแรงมาเยอะมากครับ จากสามทิศทางเลย
โอ้ยตัวน้อยรอดหมด
<laughs>
มันจะต้องตัดสินว่า
โอ้ครับ ใกล้ถึงท้องสะพานนั้นครับ ดูครับนู้นโอ้อ๋อมืออื่นมันสิมาหนักกว่านี้บ่เหรอคันตกบ่เสาร์นี้สงสัยสิฮอตติดท้องสะพานอยู่เนาะ
โอ้ยจะมันพึ่งยากับป่ากันไหน
มันไปทางมังใหญ่ๆคนบ่ยับไปเรื่อยๆอีก <laughs> ยันไป <laughs> ไปดำน้ำดิ โอ้ย สะดุ้งใหญ่กี้อ่ะไปแล้วเว้ย โอ้ หนักจริงๆครับ ปีนี้